ลูกเปิดเพลง เปิดเพลง
เพลงอะไร
เปิดเพลงให้ลุงนิก
เปิดเพลงอะไรฮะเธอ เพลงในโทรศัพท์เหรอ
ไหนๆก็ได้มาสวัสดีครับทุกคน
ในลำโพง
รอคนเข้ามาก่อน
มันจะจับไม่ได้จับเลย
รอคนเข้ามาก่อนนะครับรอคนเข้ามาก่อน รอคนเข้ามาก่อนนะครับ เอาอย่างป้องก็ได้นะ วันที่30นะครับ2564ครับพี่น้อง
เจ้าไม่น้องเห็นอยู่โต๊ะนะ
30 ธันวา 2564นะครับใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็ส่วนกันออกมาเบิงไลฟ์สดเนี่ยพี่น้องครับ ส่วนกันออกมาเบิงไลฟ์สดสวัสดี750คน ที่ดูอยู่ทางบ้าน นะครับ สวัสดี750คนที่ดูอยู่ทางบ้าน คือว่า
บ่มีหาบ่เห็นค่ะ
ตัวเลข
ใช้ยา
ที่ผมให้ ไปแล้วนะครับ
เอายางอันอื่นไหมคะ
ไม่เอาละ สำหรับตัวเลขที่ผมให้ไปเมื่อ เปิดเพลงคอ ไม่เอาเสียงคนร้องเอาแต่เบาๆเบาๆเลย เอาเบาๆเลยมีเครือเขาหลงอยู่ข้างในไหม มีเครือเขาหลงครับพี่น้อง
กระดอกมันไหม
เอาดอกทองด้วยอันนี้คือเครือเขาหลง อันนี้คือ เมีย นะครับอันนี้คือ เครือเขาหลงตัวเมียใครต้องการนะครับพิมพ์กอไก่ลอลิงเลข1เท่ากับจำนวนอันนี้เป็นรหัสที่1กอไก่ลอลิง1เท่ากับจำนวนอย่าลื่นความอย่าเคสแรกลื่นความไม่ไงสายฝนกอไก่ลอลิงสแลด1วสันพิษ จ้ามันก็บดูด อันนี้คือเครือเขาหลงครับ ส่วนอันนี้คือ ว่านดอกทองทุกคน เครือเขาหลงหว่านดอกทอง นะครับที่ใช้ในการที่จะเอาใส่เข้าไปในกำไล นะครับ กอไก่ลอลิง1เท่ากับจำนวนเอาเดี๋ยวผมให้เลขตัวแรกก่อนมีทั้งหมด3ตัวพี่น้องครับ อ่ะ แคปครับ เรียบร้อย รหัสอื่นความหมายว่าอย่างไรบ้างทีละอันนะครับทีละรหัส ไปใส่เลี้ยว กำไร อ๋ออยู่นี่ อันนี้นะครับ ใครต้องการรุ่นนี้นะครับ ทุกคนสีมันอาจจะไม่กระจายเหมือนกันนะครับหนึ่งวงมีแค่หนึ่งอันเท่านั้นหนึ่ง ทั้งโลกจะมีแค่เราคนเดียวที่ได้แบบนี้ เป็นงาน Limited Edition ทุกคนเพราะว่าเฮ็ดเองมันไม่มีแบบแม่พิมพ์ตายตัวว่าสีแดงจะกระจายเม็ดสิน ผงเซนทุจะกระจายแบบนั้นแบบนี้มันบ่มีนะครับ สั่งในไลน์น้ำหอมได้หรือเปล่าคะหรือว่าต้องแอดใหม่ สั่งในนี้เลยครับแล้วสั่งในเฟซเลยไม่ต้องเข้าไลน์นี่นะครับ อันนี้กร1ผมให้ไปแล้ว1ตัวนะครับสำหรับแนวทางพอได้แคปบ่ท่านเอาแคปอีกเทื่อนึงจะมีทั้งหมด3ตัว
ยาของยังมีเหลืออยู่เลย
เอาแคปแล้วเนาะ
เอาน้ำมัน
1441ผม
ล้างเลย
บางแผงผมทุกคนซื้อได้ใบละเท่าไหร่ผมซื้อได้
รอบยืดเลย
คือทุกวันนี้ซื้อลอตเตอรี่ได้ใบละ100ผมดีใจมากเลยนะ
มันถึงที่เวลาเขาที่
เพราะว่า
ไหลไปเลย
ส่วนใหญ่120
เอาน้ำยานี่ก็ได้เทลงก่อนเลยยืดไปราคาเลย
เอา 1441มาเลย
มันจะไหล น้ำมันจะไหล
เยอะมาก
มันเป็น
ใส่ผู้กันมันจะท่ารอบถูกดีบ่
นี่
กันมันก็ใช้แบบนี้ใช้แค่สอน
1441ทุกคน
คือเอา คือว่าเจ็บคือทา
บูชาเท่าไหร่299 บาทครับลูก เดี๋ยวให้แนวทางก่อน
แขนปลอมจะหลุดออกบ่จ้า
แม่เสียบหม้อหุงข้าวไว้ให้อีกอยู่
วัดไซส์ก่อน
แม่รู้สึกว่าข้าวแม่ทิ้งหลายวันแล้วนะเนี่ย ไม่เสียบ
แคปไม่ทัน299 บาทครับ ค่าส่ง50 3ชิ้นสั่ง3ชิ้นนะครับค่าส่งก็แค่50 บาทไม่ได้บวกเพิ่มนะครับทุกคน บางคนเกิดปีชงนะครับ ก็คือแนะนำใครเกิดปีชงนะครับแนะนำให้เอามากกว่า1อันใครเกิดปีชงแนะนำให้เอามากกว่า1อัน มันจะหนุนเรื่อง สมมติว่า อันที่1กับที่3ใช่ไหมกล3แล้วก็พ่วงกับเรื่องของโชคลาภถึงแม้เราจะเกิดปีชงเราก็มีโชคด้วย หรือไม่ก็ ปีชงอาจจะเก็บเงินไม่อยู่ก็ปีชงแล้วก็เอากล2ด้วยเพราะว่าเรื่องเก็บเงิน วันที่6วันพฤหัสบดี เบิ่งปีผิดหรือเปล่า
อ๋อเออว่ะ
เออเบิ่งปีผิด
กระดาษทรายมาคัดอีกนัว
เออวันพฤหัส
ดูปีผิด
เนื้อที่เดี๋ยวพอทุกมันเกียร์มันเกียร์มันเรียบมันเข้าปาก
คุณกำไพโอ้ยไม่ไงอันนี้เจ้าคือว่าบทอันว่าเข้าใจจักเทียแท้ปักหมุดให้เบิ่ง เฮ็ดแบบนี้แปลว่าผิดเด้อพี่น้องปักหมุดยังเรื่องนี้แบบนี้แปลว่าผิดกอไก่ลอลิง1เท่ากับสินค้าว่าซั่น เท่ากับต้องการ1ชิ้นใช่ไหมต้องพิมพ์แบบนี้ครับคุณกำไพเบิงเสียให้เบิงตัวอย่าง นี่ตัวอย่างที่ถูกต้องของแม่ไงบุงานี่ถือ ของแม่บุงานี่ถือ ของเจ้าเมื่อกี้นี่ผิดอันนี้เพื่อจะเอาอย่างละหนึ่งเข้าใจป่ะ อย่างละหนึ่งนี่ หนึ่งคืออันนี้
ตรงนี้มันจะมาอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องหัวซานะครับขอบอันนี้มันจะเรียบลอลิงแล้วก็เลข3ครับแล้วก็พิมพ์จำนวนได้เลยชื่อบัญชีชื่อว่าธีรพลเลียมแสนนะครับ เอาอันนี้เป็นกร1เอาใครแคปใครเพิ่งมาเอาเดี๋ยวผมเอาให้ดูตัวแรกให้ทั้งหมด3ตัวนะครับ อันนี้ตัวแรก คุณแองเจิล โอนเรียบร้อยแล้วค่ะ3วงขอบคุณมากๆเลยครับ ตัวที่1ครับ อันนี้ตัวที่2ครับ และตัวสุดท้าย ปีชงปีอะไรบ้างคะ ปีที่ชงหนักสุดนะครับคือปีวอก ชงหนักที่สุดเลย คือปีวอก นอกนั้นจะเป็นปีร่วมชง ร่วมชง ร่วมสวยนะครับคือปี มะเสงครับ ปีกุลครับ ปีขานครับ นี่คือ4ปี ที่ส่งครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เห็นไหมผมทำเองไม่เองนี่เห็นไหมสียังติดอยู่ในเสื้อผมอยู่นี่ เอาเขียนผิดเลย
ที่อยู่หน้านี่เหรอ ว่าคนเนี่ยขึ้นเยอะแยะ
อยากเข้ากลุ่มด้วยส่ง QR code ไปเลยนะครับไม่เอา ID Line นะครับไม่เอาเบอร์โทรศัพท์เอาแต่ QR code นะครับเพราะว่าระบบ Line ผมไม่สามารถที่จะเพิ่มเพื่อนผ่านอย่างอื่นได้ ได้แค่ QR code นะครับทุกคน
อาบน้ำหรือยังคะ
อันนี้เป็นกอไก่ลอลิงรหัสเลข1นะครับ ทุกคนขอความร่วมมืออย่าโอนเล่นอย่าพิมพ์เล่นนะครับ CF แล้วก็บ่โอนจากเถื่อบนลังคน กอไก่ลอลิง1เดี๋ยวขออนุญาตขายยาก่อนแป๊บหนึ่ง ต่อไปเป็น กอไก่ลอลิง2ครับ กอไก่ลอลิง2จะเป็นออกสีเหลืองๆครับ เห็นไหมมันยังเหนียวอยู่พี่น้อง มันยังเหนียวอยู่ด้วยนี่เห็นไหมยังเหนียวอยู่ ยังเหนียวอยู่ กอไก่ลอลิง2ครับ ตัวนี้จะเมื่อกี้เหมาะเรื่องโชคลาภตัวนี้เหมาะเรื่องการเงินเก็บเงินไม่อยู่ นะครับตัวนี้เก็บเงินไม่อยู่ กอไก่ลอลิง2ใครเก็บเงินไม่อยู่นะครับมีโศกมีลาภตลอดแต่ว่าเงินไปใส่เบิดกบลู เหมาะครับ ต้องการค้าขายนะครับการค้าการขาย2วง2วง648 บาทครับ2วง648 บาท3วง947 บาท ก็คือ299บวกค่าส่ง50 บาท ถ้าเอา3วงก็คือค่าส่งก็แค่50 บาทนะครับก็คือรวมค่าส่งแล้วก็จะเหลือ947นะครับ และ อันที่3ก็คือปีชงเอาเบิ้ง ปีชงหรือว่าหนุนดวงนั่นเอง พิมพ์กอไก่ลอลิง3แล้วก็ใส่เท่ากับจำนวนได้เลยกอไก่ลอลิง3เท่ากับจำนวนได้เลยครับ สวยมาก ถ้าเอาความสวยถ้าเอาเฉพาะความสวยนะที่ผมชอบเลยนะ เนี่ย ไม่แดงไม่มีแรงเดินตัวนี้เหมาะกับแบบป้องกันสิ่งไม่ดีหนุนดวง อ่ะ เบิ่งดูจักแช่แล้วตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายครับ โอนค่ากำไรแล้วเข้ากลุ่มยังไงคะ แจ้ง QR code เลยครับแจ้ง QR code แล้วรอแอดมินดึงเข้ากลุ่มครับ แจ้ง QR code แล้วรอแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะครับ และตัวสุดท้ายพี่น้องครับเบิ่งในจักแช่แล้ว
743